ครับผม วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการลงสินค้าแบบง่ายๆใน obilis ดอท คอม นะครับ ขั้นตอนแรกให้คุณเข้าสู่ ดับเบิลยู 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 ดอท obilis ดอท คอม ครับผม เมื่อคุณเข้าสู่หน้า ดับเบิลยู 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 ดอท obilis ดอท คอม แล้ว สังเกตที่มุมขวาบนจะมีคำว่า Login Register ครับ ให้คุณกดที่ Login Register ต่อมาในส่วนของลงชื่อเข้าใช้งาน ให้คุณกรอก Username Password ของคุณ ในส่วนของ Password ก่อนที่คุณจะกรอก กรุณาตรวจเช็คภาษาที่คุณเลือกและ Cap Lock เพราะว่าสองอย่างนี้จะทำให้คุณกรอก Password ผิดนะครับ ต่อมาเมื่อคุณกรอก Username Password แล้วให้กดลงชื่อเข้าใช้งานครับผม คุณจะเข้าสู่หน้ายินดีต้อนรับของ obilis ดอท คอม จะสังเกตได้ว่าจะมีปุ่มจัดการร้านค้าอยู่ ให้คุณกดที่จัดการร้านค้า เพื่อเข้าไปลงสินค้าของคุณครับ เมื่อคุณเข้าสู่หน้าจัดการร้านค้าแล้ว คุณจะสังเกตได้ว่า ตรงกลางหน้าจอจะมีคำว่าลงสินค้าอย่างรวดเร็ว และมีปุ่มสร้างสินค้า ให้คุณกดที่ปุ่มสร้างสินค้าครับผม เมื่อคุณกดปุ่มสร้างสินค้าแล้ว ขั้นตอนแรกที่คุณต้องทำก็คือ เพิ่มหมวดหมู่ แคตตากรี ของคุณเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมขายเครื่องสำอาง ผมก็จะตั้งหมวดหมู่ว่าเครื่องสำอางเกาหลีครับ ครับ ต่อมาเมื่อคุณกรอกหมวดหมู่ที่คุณต้องการจะเพิ่มเสร็จแล้ว ให้คุณกดที่ปุ่มเพิ่มครับ สังเกตช่องด้านบนนะครับ หมวดหมู่เครื่องสำอางเกาหลีจะถูกเพิ่มขึ้นมา ขอให้คุณกดเลือกหมวดหมู่ที่คุณเพิ่งเพิ่มไปนะครับ แล้วกด next ครับผม ต่อมาจะเป็นส่วนของการระบุข้อมูลสินค้า ในช่องแรกให้คุณใส่ชื่อสินค้าคุณไปครับ ต่อมาในช่องของราคาให้คุณใส่ตัวเลขราคาของคุณไปครับ ในที่นี้จะมีหน่วยเป็นบาทนะครับผม ครับ ต่อมาคือจำนวนสต็อกที่เหลือของคุณทั้งหมด ว่าเหลือทั้งหมดกี่ออเดอร์นะครับ ในที่นี้ของผมจะเหลืออยู่ ห้าสิบ ออเดอร์ ผมก็ใส่ ห้าสิบ ไปครับ ต่อมานะครับ คือจำนวนสินค้าต่อหนึ่งออเดอร์ หมายความว่าในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ย ลูกค้าจะได้กี่ชิ้น ในที่นี้ก็คือ หนึ่ง นะครับ แล้วกด next ครับผม ต่อมาคือขั้นตอนการอัปโหลดรูปสินค้า ให้คุณกดที่ปุ่ม select file และเลือกรูปสินค้าที่คุณต้องการจะนำมาโชว์นะครับ แล้วกด Open ครับผม ให้คุณรอจนแถบอัปโหลดหายไป และแสดงรูปภาพสินค้าที่คุณต้องการจะลงนะครับ เมื่อรูปแสดงแล้วให้คุณกดที่ปุ่ม Next และกด Submit เพื่อจะเซฟข้อมูลครับผม แล้วก็กดดันเพื่อออกจากหน้าจอนี้ครับ ขั้นตอนต่อมาคือการนำสินค้าขึ้นหน้าร้าน ให้คุณกดที่เมนูจัดการสินค้าที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ และกดสินค้าของเราครับผม คุณจะเข้าสู่หน้าสู่หน้า Product Manage ซึ่งจะมีสินค้าทั้งหมดที่คุณได้ลงไปแล้ว และจะมีสถานะอยู่ ในกรณีที่เป็น On แสดงว่าสินค้าได้ถูกนำขึ้นโชว์หน้าร้านแล้ว แต่ในกรณีที่เป็น Off คือสินค้ายังไม่ได้โชว์หน้าร้านนะครับ ถ้าต้องการจะนำไปโชว์ ให้กดที่ปุ่ม Off ปุ่ม Off จะกลายเป็น On และสินค้าจะถูกโชว์ที่หน้าร้านทันทีครับผม ต่อมาวิธีตรวจเช็คนะครับ ให้กดที่มุมขวาบน และกดที่หน้าช็อป คุณจะสังเกตได้ว่า สินค้าที่เพิ่งลงไป ได้ถูกนำขึ้นหน้าร้านแล้วนะครับ ก็จะถือว่าจบขั้นตอนการลงสินค้าครับผม ขอบคุณครับ